คนไทยแบบเราคงเชื่อเรื่องเวรกรรมอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ในเม็กซิโกจะมีคำกล่าวว่า พระเจ้าอาจจะอภัย แต่คนตายไม่เคยลืม เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองติฮัวนา เมืองแห่งบาปและควันปืน เรื่องราวของมาเตโอ ช่างแต่งหน้าศพที่เก่งมาก ต้องเจอกับลูกค้ารายหนึ่ง ซึ่งได้สร้างตราบาปให้เขาจนถึงตอนนี้ ห้องดับจิตหลังโรงพยาบาลเก่าๆ ผนังปูนเปลือย มีไม้กางเขนแขวนอยู่ ฝนตกหนัก เสียงไซเรนจากรถพยาบาลดังแว่วๆจากระยะไกล ตอนนั้นเป็นเวลาตี 2ในคืนที่ฝนตกหนัก รถ SUV สีดำสามคัน แล่นเข้ามาจอดที่ด้านหลังห้องดับจิต ชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธยื่นคุมเชิง ก่อนที่ประตูรถคันกลางจะเปิดออก ดอนเฮกเตอร์ขาใหญ่ประจำถิ่น เดินลงมาพร้อมซิการ์ในปาก มาเตโอเข้าเวรดึกในคืนนั้นเพียงคนเดียว แกคือมาเตโอใช่ไหม ฉันได้ยินว่าแกคือมือหนึ่ง คืนนี้ฉันมีงานด่วน มาเตโอรับรู้ได้ถึงความผิดปกติทันที เพราะตามหลักแล้วลูกค้าไม่มีสิทธิ์เข้ามาติดต่อเขาโดยตรง เพราะต้องผ่านกระบวนการต่างๆ ของโรงพยาบาลและตำรวจก่อน ปกติต้องผ่านขั้นตอนก่อนนะครับดอน ดอนเฮกเตอร์หัวเราะแล้วพูดว่า ตำรวจฉันแจ้งไปเรียบร้อยแล้ว น้องเขาลื่นล้มในห้องน้ำหัวแตก แกแค่ทำให้เขาสวยเหมือนเดิม พรุ่งนี้ฉันจะจัดงานใหญ่ให้เธอ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเข็นรถเข็นศพเข้ามา ร่างนั้นถูกคลุมด้วยผ้าขาว ดอนเฮกเตอร์วางปึกเงินดอลลาร์สหรัฐหนาเตอะลงบนโต๊ะสแตนเลส ทำให้เนียน อย่าให้เห็นรอย แล้วเงินนี่จะเป็นของแก นั่นคือข้อเสนอที่มาเตโอ ซึ่งกำลังร้อนเงิน ปฏิเสธไม่ลง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็บอกกึ่งขู่ไปว่า ระดับนายทำได้อยู่แล้ว งานไม่ยากหรอก ห้องเตรียมศพใต้แสงไฟนีออน มาเตโอคิดมาแล้วเขาต้องเจอกับอะไร เมื่อรูดซิปถุงศพออก เขาก็จำได้ทันที เธอคืออิซาเบลล่า สาวสวยชื่อดังในบาร์แห่งหนึ่งในเมือง ที่รับรู้กันดีว่าเป็นเมียน้อยของเฮกเตอร์ ใบหน้าซีกซ้ายของเธอสวยคมตามฉบับละติน แต่ซีกขวา ตั้งแต่ขมับลงมาถึงคอ มันไม่ใช่รอยล้มครับ มันคือรอยช้ำสีม่วงเข้มจากการถูกกระแทก และที่ลำคอระหงนั่น มีรอยนิ้วมือห้านิ้ว กดลึกลงไปจนเนื้อบุ๋ม สีเขียวคล้ำตัดกับผิวขาวซีด ชัดเจนว่าเธอถูกบีบคอจนขาดใจ
นี่มันฆาตกรรมชัดๆ แต่ถ้าเขาเลือกที่จะไม่ทำ เขาเองก็อาจจะเป็นรายต่อไป เมื่อความกลัวและความโลภทำงานพร้อมกัน มาเตโอคว้าเงินปึกนั้นใส่กระเป๋า แล้วเริ่มหยิบอุปกรณ์ เขาตัดสินใจกลบเกลื่อนรอยเลือดแห่งความอยุติธรรมนี้ มาเตโอเริ่มงานของเขาใช้คอนซีลเลอร์สีเขียวป้ายลงบนรอยนิ้วมือที่คอ เพื่อหักล้างสีแดงของเลือดที่คั่งค้าง โบกรองพื้นที่หนาเตอะชั้นแล้วชั้นเล่า แต่แปลกครับ คืนนี้ศพของอิซาเบลล่านิ่มผิดปกติ ผิวของเธอยังยืดหยุ่นเหมือนคนเป็น แสดงว่าเหตุน่าจะเพิ่งเกิดได้ไม่นาน และทุกครั้งที่มาเตโอกดฟองน้ำลงไปที่คอ เขาจะได้ยินเสียงร้องไห้ดังแว่วมา มาเตโอสะดุ้งสุดตัว มองไปรอบๆห้อง ไม่มีใคร เขาพยายามคิดว่าเป็นแค่แก๊สในศพ ผ่านไป2 ชั่วโมง อิซาเบลล่ากลับมาสวยพริ้งเหมือนเจ้าหญิงนิทรา รอยบีบคอหายไปราวกับเล่นกล มาเตโอยิ้มมุมปาก งานเสร็จแล้ว เงินเป็นของเขาแล้ว ขณะที่เขากำลังเช็ดมือ สายตาเหลือบไปเห็นความผิดปกติ รองพื้นที่เขาโบกไว้อย่างดีที่คอศพ มันเริ่มร้าว เหมือนแผ่นดินที่แห้งแล้งแตกระแหง รอยสีม่วงคล้ำข้างใต้ค่อยๆซึมทะลุเครื่องสำอางออกมา และมันไหลเยิ้มออกมาเป็นเลือดสดๆ อะไรวะเนี่ย เขาตะโกนสุดเสียงด้วยความลนละลาน เขารีบคว้าแป้นมาตบ แต่ยิ่งตบเลือดก็ยิ่งทะลักออกมา ทันใดนั้น เปลือกตาของอิซาเบลล่าก็กระตุก แล้วลืมโพลงขึ้นมา ในตาขาวของเธอแดงก่ำไปด้วยเลือดเส้นไฝ เธอจ้องเขม็งมาที่มาเตโอ หญิงสาวค่อยๆลุกขึ้นนั่ง คอที่หักพับก็เอนไปมา เธอยกมือที่เย็นเฉียบขึ้น แล้วพุ่งเข้ามาบีบคอมาเตโอ แรงมหาศาลกดลงที่หลอดลม มาเตโอดิ้นทุรนทุราย ขาเขาลอยขึ้นจากพื้น เขาเองก็ฟังเรื่องผีมาเยอะ แต่ไม่เคยคิดว่าผีจะโหดได้ขนาดนี้ สิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นคือใบหน้าอันดุร้ายของศพ ก่อนที่สติเขาจะดับวูบ มาเตโอสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเรียกของพยาบาล เขาพบว่าตัวเองนอนกองอยู่กับพื้น เขาหัวแตกจากการกระแทกกับขอบโต๊ะ แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือ ศพของอิซาเบลล่านอนสงบนิ่งอยู่บนเตียง ใบหน้าสวยเนียนกริบ ไร้รอยช้ำ ไร้รอยบีบคอ งานของเขาสมบูรณ์แบบ
หลังจากทำแผลอะไรเสร็จ เพื่อนหมอและพยาบาลก็ตกใจ เพราะบนใบหน้าของมาเตโอมีรอยฟกช้ำขนาดใหญ่ เบ้าตาเขียวคล้ำ และที่สำคัญ ที่ลำคอของเขามีรอยนิ้วมือ5 นิ้ว สีม่วงเข้มกดลึกลงไปในเนื้อ มันคือรอยเดียวกับที่อยู่บนศพอิซาเบลล่าเป๊ะ หลักฐานการฆาตกรรมทั้งหมด มันถูกย้ายมาอยู่ที่หน้าของเขาแทน หมอพยายามถามว่าเขาโดนดอนเฮกเตอร์ทำร้ายมาหรือเปล่า มาเตโอไม่รู้จะตอบยังไง บอกแค่ว่าน่าจะหน้ามืดล้มไปเอง ขนาดหมอไปขอดูกล้องวงจรปิดก็ไม่เจอความผิดปกติ เข้าวันรุ่งขึ้น มาเตโอต้องมาคอยให้ปากคำและเซ็นเอกสารยืนยันสภาพศพกับตำรวจ งานของเขาไร้ที่ติ มีนายตำรวจคนหนึ่งเดินมาตบไหล่เขาเบาๆแล้วพูดว่า งานดีเก่งมาก นั่นคงเป็นตำรวจที่เฮกเตอร์ซื้อไว้แล้ว ความจริงไม่ได้สวยงามแบบนิยาย ดอนเฮกเตอร์รอดพ้นคดีโดยไม่มีหลักฐาน ส่วนมาเตโอต้องอยู่กับรอยแผลที่พยายามขัด พยายามล้าง หรือแม้แต่จะไปทำศัลยกรรมรอยพวกนั้นก็ไม่หายไป มันเหมือนฝังอยู่ในวิญญาณ ทุกวันนี้ถ้าคุณไปแถวตีฮัวน่า คุณอาจจะเจอชายคนหนึ่งที่สวมหมวกใบใหญ่ ปิดบังใบหน้าตลอดเวลา เขาลาออกจากงานเดิม ใช้เงินสกปรกนั้นทำธุรกิจเล็กๆ เปิดร้านซักรีดเพื่อจะได้ไม่ต้องเจอผู้คนเยอะ แต่เขามักจะฝันว่าตัวเองถูกฆาตกรรมอยู่บ่อยๆ ความเจ็บปวด รู้สึกถึงนิ้วมือที่บีบรัด รู้สึกถึงความตายที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า มาเตโออาจจะรอดชีวิตมาได้ในคืนนั้น แต่ในทางความรู้สึก เขาได้ตายตกตามกันไปตั้งแต่วินาทีที่เขาตัดสินใจรับเงินเปื้อนเลือดก้อนนั้นแล้วครับ เรื่องก็ประมาณนี้ครับ